สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนกเขาในวันอังคารนะคะ วันอังคารสีชมพู ในสัปดาห์นี้ล่ะคะ เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสาร สาระการเรียนรู้ของเรานะคะ หนึ่ง ชื่อเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร สอง ประเภทของการสื่อสาร สาม วิธีการสื่อสาร สี่ มารยาทในการสื่อสาร และ ห้า ประโยชน์ของการสื่อสารนะคะ เมื่อวานนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อเครื่องมือในการสื่อสารมีอะไรบ้างนะคะ จดหมาย โทรศัพท์ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ วิทยุ และหนังสือพิมพ์นะคะ และเพิ่มเติมอีกก็คือในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ชื่อเครื่องมือสื่อสารก็จะมี Facebook นะคะ มี YouTube มี TikTok แล้วก็จะมี ไลน์ นะคะ อย่างเช่นเวลาที่คุณครูสั่งงาน คุณครูมีเรื่องประชาสัมพันธ์อะไร คุณครูก็จะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการสื่อสารนะคะ ประเภทของการสื่อสารก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่ง การสื่อสารด้วยคำพูดนะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ ประเภทที่สองก็คือการสื่อสารทางเดียวด้วยตัวหนังสือ เช่นหนังสือพิมพ์และจดหมาย ประเภทที่สาม การสื่อสารผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ iPad หรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ประเภทของการสื่อสารนะคะ ก็จะต้องประกอบไปด้วย ผู้ส่งสารและผู้รับสาร ผู้ส่งสารคือใคร ผู้ส่งสารก็อย่างเช่น ตัวครูนกเขาเป็นผู้ส่งสาร ผู้รับสารก็คือตัวเด็กตัวผู้ปกครองนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการสื่อสารด้วยคำพูด เช่นโทรศัพท์มือถือนะคะ มีโทรศัพท์มือถือ หรือที่เราเรียกว่าสมาร์ทโฟน telephone นะคะ ภาษาจีนก็จะบอกว่า โซจี โซจี นะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์นะคะ นะ นี่โทรศัพท์มือถือนะคะ คุณครูก็จะมีธุระโทรหาใคร คุณครูก็จะโทรไป กดเบอร์โทรแล้วก็โทรไปนะคะ ผู้ที่เราโทรไปหาเมื่อเขาได้ยินเสียงเขาก็จะรับ เราก็จะพูดคุยกัน และผู้ที่อยู่ปลายสายก็คือผู้รับสารนะคะ ก็จะพูดคุยตอบโต้กับเรากลับมาในเรื่องที่เราพูดคุยกันนะคะ นี่คือโทรศัพท์นะคะ ก็คือการสื่อสารนะคะ ต่อไป ประเภทที่สองนะคะ เป็นสื่อสารทางเดียวด้วยตัวหนังสือเช่น หนังสือพิมพ์และจดหมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์มีไว้อ่านเพื่อรับรู้ข่าวสารต่างๆ ในหนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับก็จะมีหลายเรื่อง ที่มีให้อ่านได้ ได้รับรู้ข่าวสารต่างๆนะคะ นะอันนี้ก็อย่างเช่นหนังสือพิมพ์นะคะ สมัยก่อนนี้นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังพอมีอยู่นะคะ ก็จะอ่านแล้วก็จะพูดคุยสนทนากันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจดหมายนะคะ ในจดหมายเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยการเขียนจดหมายนะคะ ในสมัยก่อนนี้เราจะต้องมาเขียนจดหมาย อย่างเช่นจดหมายฉบับนี้นะคะ เขียนขออนุญาตลาคุณครู ไม่สบายนะคะ เมื่อเขียนจดหมายเสร็จก็ต้อง พับจดหมายนั้นใส่ในซอง จ่ายหน้าซองถึงใครก็จะเขียนตรงนี้นะคะ และผู้ที่ส่งไปเป็นใครก็จะเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดสแตมป์ให้เรียบร้อย ส่งไปถึงปลายทาง ผู้ส่งสารนะคะก็คือตัวนักเรียน ผู้รับสารก็คือตัวคุณครู นะคะ ต่อไปเป็นประเภทที่สามนะคะ เป็นประเภทที่ใช้ข้อมูล ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ นะคะ อย่างเช่นที่คุณครูใช้คอมพิวเตอร์สอนพวกหนูอยู่นะคะ iPad หรือแท็บเล็ตนะคะ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะใช้สืบค้นข้อมูลต่างๆ นะคะ อย่างเช่นเข้าไปใน Facebook เข้าไปใน Google หรือเด็กๆอยากจะดู อยากจะเต้นประกอบเพลงนะคะ เด็กๆก็สามารถเข้าไปที่ YouTube นะคะ กดเพลง อี วี ซี เด็กๆก็จะได้เต้นประกอบเพลงนะคะ หรือใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรอีก ใช้เรียนออนไลน์ค่ะ อย่างเช่นที่คุณครูทำเป็นคลิปวิดีโอส่งไป คุณพ่อคุณแม่ก็จะเปิดให้พวกเราเรียนนะคะ แท็บเล็ตนะคะ บางคนคุณพ่อคุณแม่ก็จะฝึกให้วาดรูปในแท็บเล็ต นะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือ เล็กให้แข็งแรงนะคะ คอมพิวเตอร์ใช้ทำอะไรอีกคะ สืบค้นหาข้อมูลต่างๆ เช่นตัวคุณครู คอยพิมพ์พิมพ์ปุ๊บก็จะ ค้นหาแล้วค่ะ คุณครูอยากได้ข้อมูลอะไร อย่างเช่นคุณครูเตรียมข้อมูลมาสอนเด็กๆ คุณครูก็จะต้องไปค้นหาใน Google แล้วก็จะได้ข้อมูลมาสอนเด็กๆนะคะ อย่างเช่นน้องคนนี้นะคะ เขานั่งเรียน โดยดูจากคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะกดหาในสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้นะคะ จากที่เราได้เรียนมานะคะ ประเภทของการสื่อสารก็มีอยู่ทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง สื่อสารด้วยคำพูดก็คือโทรศัพท์นะคะ เราโทรไปหาแล้วเขาก็จะตอบกับเราขึ้นมานะคะ อันที่สองก็จะเป็นการสื่อสารทางเดียว เช่น การอ่านหนังสือพิมพ์ การอ่านหนังสืออยู่คนเดียว การเขียนจดหมายนะคะ เราอ่านเรารู้ และประเภทที่สามนะคะ เป็นการสื่อสารข้อมูลผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ iPad หรือว่าแท็บเล็ตนะคะ โดยการค้นหาเองอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ อย่าง iPad เวลาที่คุณครูส่งข้อมูลเข้าไป ส่งคลิปเข้าไป ผู้ปกครองเราก็จะเปิดให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ พระเยซูเจ้าได้สอนถึงความเรียบง่ายความพอเพียง ให้เราได้รู้จักความพอเพียงอย่างเช่นนะคะ การสื่อสารเนี่ยนะคะ บางคนมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องใช้ เราต้องรู้จักการรอคอยพอเพียงในสิ่งที่มีอยู่นะคะ เมื่อถึงเวลา คุณพ่อคุณแม่ก็จะมาเปิดให้พวกเราเรียน และฝึกให้พวกเราได้ทำงานตามที่คุณครูได้ฝากให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณนกเขาขอฝากให้เด็กๆย้อนกลับไปทบทวนดูนะคะ ว่าการสื่อสารมีอะไรบ้างนะคะ สื่อสารด้วยคำพูด สื่อสารทางเดียว อย่างเช่นการอ่านหนังสือพิมพ์การอ่านหนังสือเรียนก็เป็นการสื่อสารทางเดียวนะคะ และการสื่อสารด้วยเครื่องเทคโนโลยีก็คือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะคะ และไม่เพียงเท่านั้นเด็กๆอย่าลืม ฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาไทย คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คุณครูได้ให้ไปในบัตรคำนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือฝากถึงการทำความดีนะคะ เราสามารถทำได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเช่น ช่วยคุณแม่กวาดบ้าน เสิร์ฟน้ำคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้อาหารสัตว์ ช่วยรดน้ำต้นไม้เป็นต้นนะคะ คุณครูนกเขาเองก็ขอฝากด้วยนะคะ แล้วก็สามารถส่งความดีได้ทุกวันทุกเวลานะคะสำหรับวันนี้คุณนกเขาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ และวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้คุณนกเขาขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย